このような丈の短い衣装、私の意思ではありません。もう、行きましょう。はあ。このような楽しい宴も、たまにはいいですね。
โอเคค่ะทุกคนเนาะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ค่ะ สวัสดีค่ะโนเย่วันนี้เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon นะคะ เรามาอยู่ในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel ค่ะ ทุกคนคือที่เราต้องพูดชื่ออย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวRising อ่ะเขาจะเพิ่งเปลี่ยนชื่อนะคะ ในปลายเดือนนี้ ตอนแรกจะเป็น Alicization ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาเปลี่ยนจาก Alicization เนี่ยเป็น Alice ค่ะ ก็ ชื่อนี้อาจจะได้ใช้อีกไม่นานแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นชื่อใหม่ประมาณสิ้นเดือนเนี่ยอาจจะได้ใช้ชื่อใหม่เป็น Sword Art Online Alice Rising Steel ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับชื่อใหม่นะคะ แต่วันนี้นะคะที่เราตั้งคิริโตะเพราะว่าวันนี้วันเกิดของคิริโตะด้วยนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะเนาะซึ่งก็ค่ะ วันนี้ก็เลยตั้งว่าคิริโตะไว้เป็นหน้าหลักเลยแล้วกันนะคะไหนๆก็วันเกิดเขาแล้วนะคะ แล้ววันนี้กาชาใหม่เข้ามาแล้วค่ะ แล้วเป็นกาชาทีมฮาโลวีนด้วยนะคะ เนาะก็กาชานี้ค่ะอลิสด้วยค่ะ กาชานี้ก็จะเป็น Spooky Halloween Night นะคะ ก็จะเป็นอลิสนะคะ โอ้น่ารักมาก นั่นแหละค่ะ แต่ว่าชื่อชุดจริงๆก็คือ Sweet Dream นะคะ Sweet Dream ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น stat ก็จะเป็น Charge Assault แล้วก็ Heal Field Recollection Field นะคะ ห้อง skill เนี่ยชาร์จก็จะเป็น Slash Attack โจมตีแบบแข็งแรงปกติเนาะเป็นโจมตีเดี่ยว แล้วก็เพิ่ม HP ทั้งหมดด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่ม Physical ทั้งหมด 10% สำหรับ 2 turn นะคะ Incarnate Charge จะอยู่ที่ 20%ค่ะ ส่วน Assault นะคะก็จะ Slash Attack นะคะโจมตีเดี่ยวแบบแข็งแรงมากนะคะ เป็นโจมตีเดี่ยวแล้วก็เพิ่ม HP ทั้งหมดเลยนะคะ น่าจะทุกคนเนาะ ส่วน Heal นะคะจะเป็น Heal แบบ Weak นะคะทั้งหมด แล้วก็เพิ่ม Physical นะคะทั้งหมด 20%สำหรับ 2 turn แล้วก็เพิ่ม Recollection Field นะคะ น้ำธาตุน้ำเนาะ1ค่ะ ส่วน Special Partner นะคะ ก็จะเป็น UGO นะคะ โหถ้า Incarnate Skill ก็คือ Pumpkin Drop <laughs> Level 2 ก็คือโจมตีเดี่ยวค่ะ แล้วก็เพิ่ม Physical ทั้งหมด 20% สำหรับ 3 turn Damage Increase 20% ค่ะ โอ้แอบดีนะเนี่ย แอบดีค่ะ แล้วก็จะมีแบบธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำต่างๆที่เข้ามา แต่ลืมบอกทุกคนว่าตู้ Alice นี้นะคะ ทุกคนเห็นด้านซ้ายมือไหมคะ เขาบอกว่า Limited Edition Halloween Alice นะ will be available นะคะ ก็ Alice ชุดนี้เป็น Limited อีกแล้วค่ะท่าน ตอนนี้กลายเป็นว่า Limited เนี่ย กลายเป็นของเล่นไปเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ของเล่นนี่เหมือนแบบว่า เหมือนแบบมาเป็นว่าเล่นเลย <laughs> คือมาแบบรัวมากเลย ล่าสุด Limited ก็คือออนเซนที่เราได้โลเนียมาออนเซนทีนี้ก็แบบ เอาอีกแล้ว แล้วแบบ Limited เพิ่งมาไม่ใช่ออนเซนอะอะไรนะ อะไรนะที่เป็นชุดของอีดิทอะที่เป็น ควีน <laughs> จำชื่อชุดไม่ได้ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง เอ๊ะ ทิ้งลิงก์ไว้นะคะโน้ตตรงไอนะคะ ชี้ข้างบน เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ อันนั้นแหละที่เป็นlimited ล่าสุดนะคะ ครั้งนี้ก็ limited อีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองดูว่าเราจะดวงดีหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเราขอมาทิ้งดวงก่อนนะคะ ทิ้งดวงจากนี้ก่อนเลย <laughs> ทิ้งดวง
お待たせ。かしこまり。バーストエレメント。
มาค่ะ ทิ้งดวงก่อนค่ะตอนนี้ โอเค โอ้โห เดี๋ยวนะ มา สุ่มได้รอบเดียวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ย ตอนตู้พวก progressive มาของคิริโตะกับอาริเนี่ย เราจะได้เก็บเพชรไว้สุ่ม progressive นะคะทุกคน มาค่ะ แต่จริงๆนะ เราภาวนาว่าอย่าเกลือ เพราะว่าเราเกลือมาหลายตู้แล้ว น่าจะ 3-4 ตู้ได้แล้วค่ะ อย่าเกลือ ว่าอย่าเกลือ ขอร้องล่ะ เราขอร้องล่ะ เอ้ยจริงๆ เราต้องบอกว่า เกลือมาก็ได้ <laughs> ลองพูดสลับบ้าง เกลือมาเลย เกลือมาเลยนะ <laughs> ลองพูดสลับบ้างค่ะ ลองพูดสลับบ้าง เกลือมาเลยนะ
お待たせいたしました。
แต่อยู่หน้านี้ที่ไรใจแป้วทุกที
何階をご利用でしょうか。
น้ำตาลมาอีกแล้ว โอเค
かしこまりました。System call。Generate Aerial Element。
คือตอนนี้สุ่มแล้วคือแบบปงแล้วอะ
Burst Element。
นั่นไง คือแบบยังไงก็คือต้องปงอะ ขาวจั๊วเลย กดข้ามได้ไหมเนี่ย กดข้ามนะ <laughs> ทุกคนคือแบบดูค่ะ ดูค่ะ คือแบบมันเกลือมาหลายรอบแล้ว มันเกลือแม้กระทั่ง limited มันก็ยังเกลือ <laughs> โอ๊ย ทำไมต้องเกลือด้วยเลยเนาะ ก็อย่างนั้นแหละค่ะ ขาวจั๊วเหมือนกัน <laughs> โอเค ก็คือเกลือนะคะ โห เกลือมาหลายตู้จริงๆนะเนี่ย
ミッションクリアね。
เกลือหลายตู้มาก
報酬を確認しましょう。
ก็งั้นละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไม่สุ่มแล้วนะคะ
あんたにプレゼントですって。
แต่มันคือ limited อะเนาะก็อาจจะได้สุ่มเรื่อยๆตอนตู้
誰からかしら。
Pick up ค่ะ เดี๋ยวลองดูตู้ Pick up อีกทีนึงนะคะ ก็ก่อนไปนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเราเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆในคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ
Tearing out pieces.